อันนี้ลงก่อนดิ อ่ะ แม่นำใช่ไหม
ใช่
อ่ะ องค์ใดพระสัมพุทธ
สุวิสุท
ทสันดาน
ต
ตัดมูล
ทะเลมานบ่มีมนต์มิหมอกมัว หนึ่งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีพ่อพระทัว สุว
คน
ทกรรมจร องค์ใดประกอบด้วยพระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอ ทกันดาร ที่ทางบรรเทาทุกข์ และที่สุขเกษมสาร ชี้ทางพระนิพพานอันพ้นโศกวิโยคภัย เพราะเปกพระที่ท่าจากสุจรักวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจหยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอปานดน้อมศีลกล่าวบังคมคุณ สัมพุนพระการุณยภาพนั้นนิรันดร